สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ
คุณครูแอนค่ะ
และคุณครูหงเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะครูแอนค่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกันค่ะ แต่ วันนี้เราจะทดลองเรื่องอะไรดีคะคุณครูหง
เรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยคืออะไรนะ
น้ำตาลค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ คือน้ำตาลก้อนนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการละลายของน้ำตาลกันค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะ 1คือ น้ำมันพืชค่ะ 2ก็คือน้ำเปล่าค่ะ อย่างที่3ก็คือ สีผสมอาหารนะคะ จะใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้ครูแอนกับครูหงเลือกเป็นสีแดงกับสี
เขียว
เขียวค่ะ ต่อไปนี่คือพระเอกของเราเลยนะคะ ก็คือ น้ำตาลก้อนนั่นเองค่ะ
ติ้ง ค่ะ
ต่อไปก็คือ หลอดหยดสีนะคะ
นะคะ
แล้วก็เป็นจานนะคะ สุดท้ายก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูการทดลองกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1เลยนะคะ เราวางกระดาษทิชชู่ลงไปในถาดค่ะ 2 นำน้ำตาลก้อนนะคะ วางลงไปบนกระดาษทิชชู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้หลอดหยดสีค่ะ หยดสีลงไปให้ทั่ว ก้อนน้ำตาลเลยนะคะ สีแดงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นสี เขียวนั่นเองค่ะ หยดลงไปให้ทั่วเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเทน้ำลงในถาดค่ะ แล้วก็วางน้ำตาลก้อนลงไปคนละฝั่งเลยนะคะ อีกถาดหนึ่งเราจะใส่เป็นน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็หยิบน้ำตาลก้อนวางลงไปเช่นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นกับน้ำตาลค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงกับน้ำตาลที่อยู่ในถาดนะคะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าถาดไหนที่เราใส่น้ำมันแล้วก็ถาดไหนที่เราใส่น้ำเปล่าคะแฟนรู้ไหมคะ
ค่ะ รู้ค่ะ นี่ฐานนี้นะคะ เราใส่น้ำลงไปค่ะ ถูกต้องค่ะ ทำให้น้ำตาลละลายค่ะ ฐานนี้ล่ะคะ
ถาดที่สองเราใส่นี่เลยค่ะเป็น
น้ำมัน
น้ำมันนั่นเองค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่าน้ำตาลที่อยู่ในน้ำมันไม่ละลายนะคะ
จากการทดลองนี้นะคะเราก็สรุปได้ว่าน้ำตาลสามารถละลายได้ดีในน้ำเปล่านั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะถ้าเกิดว่าที่บ้านของเด็กๆไม่มีทั้งน้ำตาลก้อนแล้วก็ไม่มีสีผสมอาหารเราจะทำยังไงดีคะคุณแอนคะ
ทำได้ค่ะ ถ้าที่บ้านของนักเรียนมีสิ่งนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านต้องมีค่ะ บ้านคุณครูแอนก็มีนะคะ นั่นคือ เจ้านี้ค่ะ
โอ้มันก็คือลูกอม M&M นั่นเองค่ะ
ค่ะใช่แล้ว แต่ว่า
จะทำได้จริงไหมคะคุณแอนคะ
ลองไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปในถาดค่ะ หลังจากนั้นวางลูกอม M&M ลงไปเลยค่ะ โอ้
โอ้
ละลายได้จริงๆด้วยค่ะคุณแอนค่ะ แต่เอ๊ะทำไมกันล่ะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเจ้า M&M เนี่ยนะคะ มันมีน้ำตาลอยู่ใช่ไหมคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็จากการทดลองนี้เราสรุปได้ว่า
ค่ะ
อะไรนะคะจำได้ไหมเอ่ย
น้ำตาล ละลายได้ดีในน้ำใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆนะคะ อย่าลืมไปทำการทดลองที่บ้าน วาดภาพขั้นตอนการทดลอง แล้วก็ถ่ายภาพตอนที่เด็กๆทำการทดลองด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เพื่อนๆกับคุณครูได้ดูกันในไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูแอนและคุณครูหงนะคะคงต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วเราจะเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ